ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบๆกับพ่อแต้มนะพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของเซียนผาสุกตัวอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมือวันพุธเนาะพี่น้อง วันพุธที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์หกเก้า ลาวพัฒนาออก ห้าเก้าหกสี่หกเก้า ครับเลขล่างก็ออกหกสี่เนาะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อเซียนผาสุกงวดที่ผ่านมาการลุดนะพี่น้อง นี่นะครับ วันพุธที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้าลาวพัฒนาเซียนผาสุก บนล่างวิ่งโลดศูนย์กับหนึ่ง ครับผมมาจักตัวเนาะพี่น้องเนาะ ครับอ๋อบ่ว่ากันนะพี่น้องเนาะมีเขามีหลุด ครับบ่ว่าครูบาอาจารย์ใดเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาตามต่อนะครับ อืม ครับ บนล่างวิ่งรูด ห้ากับศูนย์นะครับ ครับส่วนจับคู่ได้พี่น้อง แปดห้า แปดศูนย์ เจ็ดห้านะครับ เจ็ดศูนย์ หกห้า ห้าศูนย์นะครับ ครับส่วนตัวเน้นพี่น้อง ครับ ครับแปดห้าห้าศูนย์พี่น้องตัวเน้น ห้าเจ็ดศูนย์ ห้าแปดศูนย์นะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะวันนี้ขอให้เข้าขอให้ปังนะพี่น้องจะได้โชคๆมันๆกันนะครับ ครับวันศุกร์ที่สิบสามกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้า ลาวพัฒนาเซียนผาสุก บนล่างวิ่งโดดห้ากับศูนย์มานำกันบ่พี่น้อง ครับจับคู่มีแปดห้าแปดศูนย์เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ หกห้าห้าศูนย์นะพี่น้องเนาะเน้นแปดห้ากับห้าศูนย์ ครับเลขสามตัวกับห้าเจ็ดศูนย์ห้าแปดศูนย์นะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะครับ วันศุกร์ที่สิบสามกุมภาพันธ์หกเก้า ลาวเซียนผาสุก วิ่งบนล่างห้ากับศูนย์ ครับแปดห้าแปดศูนย์เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์หกห้า ห้าศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ ครับเลขสามตัวก็ห้าเจ็ดศูนย์ห้าแปดศูนย์ตามนี้นะครับ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเพชรนะครับเนาะส่งมาให้ ครับแล้วก็ขอขอบคุณพ่อเซียนผาสุกหลายๆ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเขาขอให้ปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม พ่อแต้มขออวยพรให้โชคๆมันๆ เฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม